โดนครับ โดนครับ อืม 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 สวัสดีครับ สวัสดี นานานักตกปลาและท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมโยฟิชชิ่งสตอรี่อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บึงบัวเป็นบ่อกุ้งเก่านะครับ เข้ามาคิดว่าเป็นหมายดิบนะครับดูฮะ รอยทางคนเดินเต็มรอบเลยครับ แล้ววันนี้เราออกมาเก้าโมงครับมาสายละ เดี๋ยวจะมาหาผลงานกบยางJackzoสีดำนะครับ ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงครับ เก้าโมงกว่าแล้วครับ แดดก็ร้อนครับ ไปเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับ ลักษณะหมายเป็นอย่างนี้ หมายโหดมากครับ ไปชมครับ นักตกปลาเพียบเลยครับวันนี้ ตอนเข้ามาก็เพิ่งมีออกไปกลุ่มหนึ่งครับเขาเข้ามาตีกันละ แต่ไม่มีใครได้ตัวออกไปนะครับเขาน่าจะย้ายหมายไปที่ไหนไม่รู้ เรามารอดูผลงานครับ มันจะแห้วหรือเปล่า โดนครับ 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 ไซเล็ก โดนครับ โดนแล้วครับ กบยางJackzoสีดำนะครับ เต็มปากเลยครับท่านผู้ชม นี่ฮะ สีดำครับ สุดยอดครับกบยางJackzoตัวเล็ก ไหน อืม ช่อนป๊อกครับ ช่อนป๊อกครับกบยางJackzoสีดำเหมือนเดิมครับ ครับกบยางJackzoครับสีดำเต็มปากเลยครับ แต่เป็นไซส์ป๊อกนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ นี่ครับ ยอดครับ สองแต้มนะครับไซส์เล็กเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ ติดครับ ติดครับโอ้โห หลุดแล้วครับออกมาแล้วครับโอ้ติดอีกแล้ว ลากมาเลยครับ ลากมาเลยครับ กบยางJackzoครับ หมายโหดมากครับเอายากมากครับ โอ้โห มาครับเต็มปากครับ โอ้ตัวนี้ ไซส์สวยขึ้นมาหน่อยฮะ นี่ สามแต้มแล้วนะครับ นี่ เออ สามแต้มนะครับ นี่ฮะเต็มปากครับกบยางJackzo ดูหมายฮะเอายากมากครับกว่าจะลากมาได้ สุดยอดครับสีดำเหมือนเดิมครับตอนนี้ใสสวยหน่อย สุดยอด